เทสเครื่องก่อนส่งนะครับช่างตุ้มครับ ช่วงเช้านะครับเมื่อวานเครื่องหัวสีฟ้ามันช้าไปนะครับผมก็เลย ทำหัวสีเหลืองให้พี่เขา เครื่องนี้ของคุณพี่ธนทรธรรมสอนนะครับอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมเทสเสร็จก็จะไปส่งนะครับพร้อมกับเครื่องที่จะส่งไปอำนาจเจริญเมื่อวานนี้เนาะครับที่ได้ลงคลิป หัวนั้นนะครับปกติผมจะหนึ่งกระสอบผมจะไม่ให้เกินสิบห้านาทีนะครับปรากฏว่าประมาณสิบแปดนาทีไม่เอานะครับปรับแก้ใหม่ ครับผมก็เลยทำหัวนี้ให้นะครับ หัวนี้คือเดินเรียบๆใช้ยาวๆนะครับเพราะว่า หนึ่งถ้าทำแรงไปนะครับ กระแสไฟที่อยู่เชียงรายนะครับมีเจ้าหนึ่งที่ผมทำให้นะครับมัน อัดหนักๆไปมันจะแพ้มอเตอร์นะครับเอาแบบเดินยาวๆนะครับ หนึ่งกระสอบประมาณสิบห้านาทีเหมือนเดิมครับเครื่องนี้เดินแบบเรียบๆนิ่มๆนะครับกระแสไฟ ดูกระแสไฟนะครับพี่เขาถามว่า มันเป็นหนึ่งร้อย พี่เขามองไม่เข้าใจนะครับก็คือ หนึ่งสิบเอ็ดเนี่ย แล้วก็จุด สี่อย่างเงี้ยนะครับก็คือมันก็กินกระแสไฟที่สิบเอ็ดแอมป์นั่นแหละครับตัวหลังเราไม่นับนะครับ เนี่ยครับเดินนิ่งๆเรียบๆนะครับอย่างนี้ทั้งวันครับ สีทั้งวันยังได้อย่างนี้ ดูเม็ดข้าวนะครับ แบบนี้เลย นิ่งๆเรียบๆสะอาดๆนะครับ ก็วิธีใช้หน้าแปลนแซมสามก็ เหมือนทุกคลิปนะครับ ทีแรกปล่อยให้ข้าวไหลนะครับไหลออกมาปุ๊บ เราค่อยขัดนะครับช่วงหลังๆมาพอดีข้าวไหลเต็มเราปุ๊บนะครับ เราก็เริ่มหมุนขวามือขวามือนะครับ ดูหน้าแปลนหมุนนะครับ โอเคเทสผ่านแล้วนะครับผมจะส่งกลับวันนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่จองเครื่องไว้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะทำเครื่องของคุณพ่อที่อยู่หนองบากต่อนะครับแล้วก็มีเครื่องบดอีกหนึ่งตัว แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง ครับ ครับเครื่องนี้ผมจะนำส่งที่เชียงรายนะครับ ให้ขนส่งเอาไปนะครับ เครื่องมือสองผมเซ็ตระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามันหนักมันจะตัดเองนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ